าวคนหนึ่งชื่อจอห์นเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัย และวัฒนธรรมแปลกใหม่ ในช่วงฤดูร้อนปีนั้น จอห์นตัดสินใจเดินทางมายังหลวงพระบางเมืองมรดกโลกอันเงียบสงบ และงดงามของลาว จอห์นใช้เวลาหลายวันเดินสำรวจวัดวาอารามเก่าแก่ชื่นชมสถาปัตยกรรม ที่วิจิตรบรรจง และลิ้มลองอาหารพื้นเมืองรสเลิศเขาหลงใหลในบรรยากาศอันเรียบง่าย และเป็นกันเองของผู้คนเมืองนี้มาก ก่อนจะกลับจอห์นคิดว่าต้องมีของที่ระลึกพิเศษพิเศษกลับไปฝากคนที่บ้านเสียหน่อย เขาเดินเข้าร้านขายของที่ระลึกเล็ก ๆ แห่งหนึ่งสายตาไปสะดุดเข้ากับเสื้อยืดสีขาวสะอาดตาตัวหนึ่งบนเสื้อมีตัวอักษรภาษาลาวเขียนด้วยลายมืออันอ่อนช้อยว่าฮักแพง จอห์นไม่รู้ความหมายหรอกนะแต่รู้สึกว่าตัวอักษรมันดูน่ารัก และเป็นมิตรดีเขาเลยตัดสินใจเหมาไปหลายตัวเลยทั้งสำหรับตัวเอง คุณแม่ผู้เป็นที่รัก ภรรยาคนสวย ลูกสาววัยน่ารัก และที่สำคัญคือเจ้านายสุดเนียบที่บริษัท พอกลับถึงอเมริกาจอห์นก็เริ่มแจกจ่ายของฝากด้วยความกระตือรือร้น นี่ของแม่ครับ เสื้อจากหลวงพระบางเลยนะ จอห์นยื่นเสื้อให้คุณแม่ คุณแม่ก็ยิ้มรับ โอ้โห ตัวอักษรสวย จังเลยลูก ต่อมาก็ถึงคิวภรรยาและลูกสาวทั้งสองคนก็ชอบอกชอบใจกับลายเสื้อแปลกตา สุดท้ายคือตอนที่จอห์นเอาไปให้เจ้านายมิสเตอร์สมิธเจ้านายของเขาเป็นคนจริงจัง และเจ้าระเบียบมาก จอห์นยื่นถุงเสื้อให้พร้อมรอยยิ้ม มิสเตอร์สมิธครับ ผมมีของฝากจากลาวมาให้ครับ มิสเตอร์สมิธรับถุงไปพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นตัวอักษรที่ไม่คุ้นเคยบนเสื้อ อืม ขอบคุณมากจอห์น วันรุ่งขึ้นจอห์นกับเพื่อนร่วมงานกำลังนั่งคุยกันเรื่องทริปลาวของเขาลิซ่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เคยไปเที่ยวลาวมาแล้วก็ถามขึ้นมา จอห์นเสื้อยืดที่คุณใส่มาเมื่อวานน่ะที่เขียนว่าฮักแพงน่ะจอห์นพยักหน้า ใช่ใช่สวยดีใช่ไหม ผมชอบตัวอักษรมันมากเลย ลิซ่ายิ้มกว้าง รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร จอห์นทำหน้างง ไม่รู้อะ มันแปลว่าอะไรเหรอ ตัวอักษรดูน่ารักดีนะ ลิซ่ากลั้นหัวเราะไม่ไหวก่อนจะตอบว่า มันแปลว่า รักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ จอห์นถึงกับตาเหลือก ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำทันทีเหมือนโดนไฟช็อตเขานึกถึงคุณแม่ภรรยาลูกสาว และที่สำคัญที่สุดคือมิสเตอร์สมิธ จอห์นนึกภาพเจ้านายใส่เสื้อยืดที่เขียนว่า รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปประชุมสำคัญแล้ว ก็อยากจะเอาหน้ามุดดินหนีไปให้พ้นพ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่จอห์นเห็นคำว่าฮักแพง ที่ไหนเขาก็จะรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวขึ้นมาทันที หวังว่าจะถูกใจนะ